เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวงแสงแล้ว ปล่อยให้พวกนั้นประมาทเราต่อไป
Richmanshop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เพื่อนๆที่สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่ตรงนี้สนใจแพ็คไหนก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ และตอนนี้ทาง Richmanshop เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บพร้อมบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ Richmanshop เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload
มีคันชักลูกซองตรงนี้
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอกำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้กำลัง reload ระวังระเบิด Arc Star
เราไปอีก มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย เฮ้ย นี่ไม่ใช่พวกของเรานะพวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
เหลือศัตรูรายเดียว ฉันจะไม่ยอมอยู่ตอนนี้หรอกนะ
คุณเห็นนั่นไหม ฉันจัดการไปทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ในที่สุดคนโง่พวกนี้คนสุดท้ายก็ถูกกำจัด ที่นี่ถูกโจมตี
กำลังเราไปดูตรงนี้กันไหม
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
ใช้งาน Phase Chamber เจอศัตรู
กำลัง reload
ระวังระเบิด Arc Star
พบเป้าหมาย
ที่นี่ถูกโจมตี กำลัง reload
ฉันถูกพบแล้ว
กำลังโดนยิง
น็อกดาวน์
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
กำลัง ชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
สังหารศัตรูแล้ว ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3ฉันชาร์จเกราะอยู่
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมา
ultimate พร้อมแล้ว
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด
น็อกอีกรายแล้ว มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วยวางฐานกระโดดแล้ว กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
ที่ทำลายไม่ได้ชั่วคราว
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังยิงต่อ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ที่นี่ถูกโจมตี
ตรงนี้
กำลังถูกโจมตี
มาเดร
ถูกจัดการแล้ว
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้เลเวล
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
skill ultimate ของฉันพร้อม
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้เลเวล3ฉันจำเป็นต้องแฟลชกลับ
พบเป้าหมาย ดูเหมือนจะมี care package กำลังมามีของใหญ่อยู่ในนั้น
มีเครื่องสร้างไอเทมตกลงมาใกล้ๆ
Ultimate พร้อมแล้ว
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวงแสงแล้ว ปล่อยให้พวกนั้นประมาทเราต่อไป
ศัตรูนั่นแล้ว
เจอศัตรูกำลัง
ใช่ พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลังถูกโจมตี กำลัง reload
เห็นนั่นไหม ฉันจัดการไปทั้งหมู่บ้านเลยนะ มีควันเยี่ยมเลย เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
ระวังระวัง
ระวัง frag grenade พวกเขาจบกับเขาแล้วออกไปกันเถอะ amigos
ระวังอัสตา
ฉันเป็นเชมเบอร์
ระวัง grenade
ลองหนีชะตากรรมให้ได้ดูสิ
กำลัง reload
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีศัตรูอยู่ตรงนี้ มีศัตรูรุมโจมตีเรา